Junction. Okay.
You go turn left.
สวัสดีค่ะ ทุกคน
Oh, it's right next to the road.
หน้าสดมาเลยนะ ทำความสะอาดบ้านเพิ่งเสร็จเนาะ
The
Good.
เดี๋ยวขออนุญาต
Let us see if he's doing okay.
ปิดเสียงนิด นึง
His data goes up into the satellites, it goes to a secure server, and uh, only very few people have access to the data.
เอียง
No.
บางคนก็จะบอกว่าเจ้าคือบ่เตรียมของให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วเจ้าถึงจั่งมาถ่าย <laughs> บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
Es ist das Großvaterparadoxon.
สวัสดีอีกครั้งค่ะทุกคน ลดเสียงก่อนเนาะ ดูโทรทัศน์ไปด้วยกินไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ แสงมันอาจจะไม่ค่อยโอเคนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเนาะ แป๊บนึงเด้อพี่น้อง ข่อยขออนุญาต โอ้ย บ่อยากลุก <laughs> เก้าอี้มันบังแสง มาค่ะ หอมห่วยๆ โอ้ย วันนี้มีเมนูอะไรมานำเสนอ มาม่าผัดพริกเกาหลีนะคะ ทุกคนดู กับอันผักเอียงนี่ ผักกาดแก้วหรือผักสลัดนะคะ มาค่ะ โอ้ย ขออนุญาตเด้อ นั่งบ่แซ่บเลยวะ <laughs> ขออภัยนะคะทุกคน เพราะว่าเอาที่รอง รองตูด <laughs> ของคุณสามีมานั่ง โต๊ะก็มีแหละ แต่ว่ามัน มันอยากโมเมนต์ มันอยากนั่งแบบนี้นะคะ มาค่ะทุกคน แซ่บๆนำกันพี่น้อง ผัดใส่หยังวะตี สีสันน่ารับประทานแห้ง ก็มีลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นหมูทำเองนะคะ แล้วก็บรอกโคลีหอมใหญ่แค่นั้นเลย คือส่วนผสมที่มีในตู้เย็นด้วยพี่น้อง เคลียร์ตู้นั่นเอง เมนูเคลียร์ตู้นะคะ เคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้ทำวิดีโอให้ดู อร่อยมากทุกคน มาค่ะ อืมพริกเกาหลีเผ็ดๆแซ่บๆด้วยพี่น้อง อุ้ยดูบรอกโคลี หอมหอมใหญ่ แล้วก็ อืม ผัดใส่พริก พริกอันเผ็ดเกาหลี อร่อยนะทุกคนลองทำดูนะ ไม่ได้เฮ็ดให้เบิ่งฟ้าวหิวค่ะ อืม วันนี้ไม่ได้ออกกำลังกาย ไผซิมีใส่หมูใส่หยังก็ได้ด้วยพี่น้องใส่ไข่ แล้วแต่เลยใส่หมูยอ อันนี้เผอิญมันมีลูกชิ้นเนาะ อืม งานบ้านหลายฟ้าวกินฟ้าวแล้ว เฮ็ดง่ายๆเนาะ เมนูง่ายๆไม่ยุ่งยากแล้วก็อร่อย ลูกชิ้นก็เฮ็ดเอง เฮ็ดแล้วใส่ช่องฟรีซไว้ แบ่งใส่ถุงใส่ถุงไว้ ยามสิกินก็เอาออกมาละลายน้ำแข็ง มื้อเช้าก็ทอดให้สามีไปทำงาน ก็เวลาแกทำงานแกไม่มีเวลากินข้าวนะคะทุกคนเลิกตูนเรา กลับมาบ้านก็ ถามเมียเฮ็ดให้กินอีกเด้ เพราะว่า กว่าเราจะเลิกงานก็ถึงบ้านก็สองทุ่มกว่านะคะทุกคน บางคนก็จะคิดว่าอ้าวจะเฮ็ดงานอิหยังเลิกสองทุ่มสามทุ่มเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะทุกคนเดี๋ยว เอาไว้มื้อว่างๆ จะนั่งไลฟ์ จะลองไลฟ์สดนะคะ จะลองไลฟ์สด แล้วก็เล่าให้ฟังนะคะทุกคน มาม่าห่อเดียวนะคะทุกคน ดูเหมือนเยอะ แต่ใส่หอมใหญ่หอมใหญ่อะเม็ดเอ้ยหอมใหญ่เม็ดหอมใหญ่หัวหนึ่ง มันเหลืออย่างมันเอาถิ่มเปล่าเฮ็ดกินพี่น้อง บ่อยากถิ่มของมันแพงทุกมื้อนี้ เข้มข้นบ่หอนๆเลยเด้อ อืม เบื้องหลังพี่น้อง เปิดเป็นภาษาเยอรมันแล้วก็มีซับไทยนะคะ ขออนุญาตด้วยพี่น้องเดี๋ยว โทรศัพท์ไปนะเมื่อกี้มันมันขึ้นว่า แสงโดนบล็อกนะคะมันก็เลย สงสัยเราไปสัมผัสโดนอะไรสักอย่าง
Jacob
อืม แสงจ้าเลยแบบนี้ เพราะว่าอยู่ทำไม โทรศัพท์เราทำไมมันไม่มีแสงมืดๆถ้าไปกดโดนบล็อกแสงนะคะ ชัดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ทำความสะอาดบ้านนะคะก็ยังไม่เสร็จดี แต่ขอกินก่อน เอาผ้าไปปั่น ล้างห้องน้ำ ดูดฝุ่นดูดหยัง
Es war mein Vögelchen, mein wunderschönes Vögelchen.
Stop โทรทัศน์กันเนาะ ผิวสีเหลืองไหม <laughs> คือคนเหลืองนี่ไหม อืม อร่อย อยากกินมาม่า แต่ว่าเบื่อมาม่าแบบเดิมๆ ลองทำดูนะคะทุกคน คิดว่า น่าสิเฮ็ดเป็นกัน เดี๋ยวมื้อหลัง เดี๋ยวมื้อหลังสิ มาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้มีหอมใหญ่ด้วยนะ มันก็เลยดูเยอะเนาะ ไผที่มักแบบ เมนูเส้นๆนะคะ ลองทำดู เดี๋ยวสิมาพาเฮ็ดมือมือหลังก่อน แต่รอหน่อยนะ เพราะว่า กินไปแล้ว ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนู่นแหละ ถึงจะหวนกลับมาเมนูเดิม <laughs> เป็นคนเบื่อไงพี่น้อง สรรหาเฮ็ดไปทั่ว มันเบื่อกับข้าวเบื่ออาหารนะแม่ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งกินกินปลา กินแต่ปลาทั้งอาทิตย์ แล้วมันเบื่ออาหารทุกคน เขาก็มีเด้ แต่ว่ามันเบื่อแหม แต่หิวไม่รู้จะกินอะไร สิต้มมาม่ากินกับมันเบื่อแหม อืม นี่ละง่ายๆ อร่อยด้วย มีผักพอ ไม่รู้จะกินหมดไหม เริ่มเบื่อแล้ว อืม อาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันผ่านไปเร็วนะพี่น้องเนาะ วันนี้วันพฤหัสแล้วอ่ะ อืมพรุ่งนี้วันศุกร์ทำงานวันสุดท้าย วันเสาร์มีกินเลี้ยงกับบริษัท จักสิไปบ่ไปขี้ขลาดไหม บ่ไปก็เดี๋ยวสิว่าบ่ให้ความร่วมมืออีกเนาะพี่น้องว่าบ่ น้ำส้ม ที่จริงอ่ะ มันอยู่ได้เป็นปีเลยนะแต่ว่า สามีเป็นคนที่แบบว่าถ้าอะไรที่เปิดแล้วอ่ะ น้ำส้มแบบนี้มันเป็นน้ำส้ม น้ำส้มแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคนมันไม่ได้มีสารเจือปน ใช่นั่นแหละ มันเป็นน้ำส้มแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เฉพาะน้ำส้มนะเป็นผลไม้รวม มีส้มมะม่วงแล้วก็สับปะรด ถ้าเปิดแล้วอ่ะแกจะเขียนระบุวันที่ไว้ ถ้าเปิดแล้วอ่ะ ดื่มไม่เกินวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนหกคือมันเกินมาแล้วนะคะแต่แกไม่กินเนาะ แต่ข่อยอ่ะยังกินได้อยู่ <laughs> เราไม่ได้แบบ คนเซนซิทีฟเกี่ยวกับแบบเราไม่ใช่ธาตุอ่อนไงแต่ก็แต่สามีแกเป็นคนที่ ธาตุอ่อนได้พี่น้อง ถ้าอีหยังที่มันแบบว่า ลดแสงอีกนิดนึงดีกว่า แกเป็นคนที่ธาตุค่อนข้างอ่อนนะคะค่อนข้างธาตุอ่อนเลยแหละ แล้วที่นี่ แกเป็นคนธาตุอ่อนแล้วทีเนี้ย สมมติว่า หมูเนื้ออย่างเงี้ยมันยังไม่หมดอายุแต่ว่าสีมันเปลี่ยน แกจะไม่กินเลยเพราะว่า เคยเฮ็ดแล้วบัดนี้เฮาก็ว่ามันยังบ่เบิดอายุเนาะแต่ว่าถามว่าสีมันเปลี่ยนบ่ สีมันมัน สีมันก็เปลี่ยน แต่เหลือตั้งสามวันอ่ะ มันจะหมดอายุ ทีนี้เห็นให้เรากินเนาะ เฮาก็กินน้ำนี่แหละ แกเข้าห้องน้ำทั้งวันเลย แต่ถามว่ามันถึงกับท้องเสียไหม มันถ้าบ้านเรา มันก็บ่เชิงกับท้องเสียดอก แต่ว่าท้องแกไม่ไม่ค่อยดีเลย แกบอกงี้ ก็ท้องเสียนั่นแหละทุกคน เนาะ เขาก็เอิ้นท้องเสียนั่นแหละ <laughs> โอ้เว้าไปก็งงเจ้าของ นั่นล่ะ ทีนี้แกก็เลยต้องระวังนะคะ เรื่องอาหารการกินของแกเนี่ย ทำอะไรเราจะทำแบบสดใหม่ ถ้าเกิดว่าของที่มันจะใกล้หมดอายุแล้วอะไรเงี้ย เราก็จะไม่ทำให้แกกินนะคะ แต่ว่าถ้าแบบ ถ้าของที่ซื้อมา ถ้าเรากินบ่ทัน พยายามแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ ทุกคน อัดฟรีซไว้เลย อย่าให้มันใกล้เบิดอายุจั่งซี้นะ อัดฟรีซไว้แล้วก็จั่งมาเฮ็ด เราก็ยังเข้าห้องน้ำอยู่เดะ แต่มันไม่ถึงกับท้องเสียไง แกเป็นคนธาตุธาตุอ่อนนะ กินอะไรอย่างเงี้ยเข้าห้องน้ำละ เฮานี่ ต้องใช้ไฟเบอร์หรือดีท็อกซ์ช่วยนะคะ เพราะว่าเป็นคนธาตุแข็งนะทุกคน มาอยู่นี่นะสี่มื้อเด้อ ก่อนสิเข้าห้องน้ำ มาใหม่ๆ แล้วบัดนี้โอ้ย พอร่างกายเราปรับตัวได้ ถ้าเปลี่ยนที่หรือย้ายโรงแรมไปพักโรงแรมอย่างเงี้ย ไปเที่ยวไปไปนอนโรงแรมค้างโรงแรม มื้อแรกสองมื้อแรกเนี่ยสิบ่เข้าห้องน้ำเลย แล้วมันเป็นอะไรที่ทรมานนะทุกคน แล้วทีนี้ตอนกลับเมืองไทยแหม เฮ้ยร่างกายเราอาจจะเป็นเราอาจจะเป็นคนไทย หรือว่าร่างกายเรามันมันปรับได้ในในสภาพอากาศที่เราเคยชินอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็บ่บ่แน่ใจเนาะพี่น้อง กลับบ้านเมืองไทยเอ้า มื้อแรกก็เข้าห้องน้ำปกติเด้พี่น้อง เขาสบายเลยจนจนคิดว่า อุ๊ย มันจำบ้านเกิดเมืองนอนได้หรือเปล่า <laughs> จนคิดแบบนั้นนะกินเอาผักเสียดายซื้อแพง ของขึ้นราคานะคะทุกคน ต้องเซฟเจ้าของเด้อขึ้นจากปกติสองเท่า ขนาดอะไรที่เรากินเราใช้อ่ะ จะเลือกเอาราคาที่ประหยัดสุดแล้ว แล้วสินค้าทุกอย่างที่เรากินเราใช้เป็นประจำแต่ก่อนอ่ะ มันไม่ได้แพงขึ้นไง ตอนเนี้ยจากราคาประหยัดมันก็เริ่มดีดขึ้นนะคะทุกคน นั่นแหละ บางคนก็สิคิดว่า เอ้ย เจ้าอยู่เมืองนอกเมืองนอก คือสิบ่บ่อึดเงินใช้บ่แม่นเด้อพี่น้อง การอยู่ที่เมืองนอก เราได้งานทำเราก็โอเคไป ประหยัดค่าใช้จ่ายสามีนำ แล้วก็ส่งบ้านได้ด้วยอะไรเงี้ย อยู่เมืองนอกก็มีค่าใช้จ่ายนะทุกคน อืม บ้านอยู่นี่ก็เช่านะ อพาร์ตเมนต์ ถ้าถามว่าเช่าทำไมไม่ซื้อบ้าน สามีบ่มักพี่น้อง เราบ่มักบ้านเป็นหลัง เพราะว่า แกบอกว่ามัน มันงานเยอะ งานหนักสำหรับเธอนะ บ้านเป็นหลังต้องทำเยอะอะไรเงี้ย อืม แต่ใจเราก็อยากได้ เพราะว่าหนึ่ง เราอยากได้แบบที่มันมีพื้นที่ทำสวน สวนน่ะบ่เป็นหยังแล้ววะ แล้วสิไปเช่า อ่า การ์เด้น เป็นสวนที่เขาให้สำ เขาเอาไว้ให้สำหรับคนที่อยากเช่าทำสวนนะคะทุกคน เป็นทำสวนแล้วก็มีบ้านหลังเล็กๆ เป็นบ้านพักร้อนอะไรเงี้ย นั่นแหละเขามีให้เช่านะคะ เป็นเช่ารายปีเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าเท่าใด ตอนนั้นรู้สึกแกบอกว่าแพงอยู่นะ แต่ว่าเราจ่ายรายปีนะ อยากได้พี่น้อง อยากไปเฮ็ดสวนเฮ็ดปลูกผัก มีพื้นที่ปลูกผักเนาะ จะปลูกผักไทยให้เต็มสวนเลย เดี๋ยวจะสั่งเงาะมากิน แล้วเอาเม็ดมันกาไว้ พอต้นมันใหญ่เราก็ตอนเนาะ ตอนแล้วค่อยปลูก มันจะได้แบบต้นไม่สูง แต่บ่ได้มีพื้นที่เฮ็ดดอกพี่น้อง คิดอยาก อยากเฮ็ด ก็อิ่มแล้วนะคะทุกคน กินต่อไม่ได้แล้วเนาะ ไม่ไหวแล้วตอนแรกกะว่าทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวออกกำลังกายสักสิบนาทีสิบห้านาทีอะไรเงี้ย ออกนังออกกำลังกายขา เพื่อที่จะต้องการลดต้นขานะคะทุกคน เป็นคนขาใหญ่ เห็นโตน้อยๆสิขาใหญ่เด้อพี่น้อง ขาใหญ่สะโพกใหญ่ ก็วิดีโอวันนี้ยาวไปแล้วนะคะทุกคน ไปแล้วเด้อพี่น้อง จังไดกาฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวสิมาแชร์ให้เบิ่งเด้อวิธีเฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆนะคะทุกคน อย่าเฮ็ดโตให้มันยุ่งยาก <laughs> ส่ำนั้นก็พอ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้วันนี้ก็ลากันไปแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย